นะครับ น้าเปิดคลิปให้ผมหน่อยสิ อันนี้ให้ด้วย
โอเคมา จริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของหนุ่ยพงสุขแม่ฮะผมต้องยังไงผมต้องหมุนตัวแบบหนุ่ยพงสุขไหม ไม่ต้องใช่ไหมโอเค วันนี้พวกเรามาตามคำเชิญของมิชลินครับนี่คืองานที่ชื่อว่า Michelin Passion Experience ครับงานนี้ก็จัดกันที่ประเทศออสเตรเลีย เรามาอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าแอดเลดซึ่งมีสนามแข่งมิชลินเขาก็ โชว์เจ๋งสมรรถนะของยางเขาแหละนะผ่านกิจกรรมที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นนักแข่งอบรมเรื่องเกี่ยวกับการขับขี่รถในสนามระดับความเร็วแล้วก็ในรถหลายๆชนิดนะและที่ฮาก็คือว่าก่อนที่เราจะได้ลงสนามพวกเราจะต้องเหมือนสวมบทเป็นช่างอ่ะ เข้าไปใน cockpit แล้วก็เปลี่ยนยางเหมือนพวก F1 ที่เปลี่ยนยางกันเร็วๆอ่ะมีแข่งเปลี่ยนยางด้วยเอาอย่างนี้มีบรรยากาศสนุกๆมากมายลองไปดูกันโอเคไปแบบหนุ่ยพองสุข
ไหวไหมฮะนะ
สบายแล้ว ใครจะรู้ว่าต้องมาแข่งเปลี่ยนยางด้วย สบายแล้ว
เหมือนเดิมแต่ว่าเอาล้อมาตั้งรอไว้ก่อน น้าเน็กเอาล้อมาตั้งรอไว้ก่อนเลยก็ได้ครับ
ได้โอเค
มีแผน
ลองดูครับเราเน้น slow but sure
พี่โอเป็นไงครับพี่โอ
เหนื่อยเหมือนกัน นี่ขนาดยางเขาเบามากแล้วนะ
มันไม่กลัวแล้วมันหนัก <laughs> หนักยาง กับจังหวะที่มันจะต้องเสียบเข้าไปอ่ะ บางทีมันไม่ตรงแต่มันก็ไม่เข้าใช่ไหมพี่มันต้องพอดีเป๊ะเลยพูดเลย
สุดยอดยากยากเพราะว่า มันทั้งใส่แล้วก็ถอดพร้อมกันนะ ยากยาก
โค้งเยอะโค้งดีแล้วตามโค้งอ่ะมันจะไม่เหมือนสนามช้างที่เคยขับคือจะมีแบบโค้งขึ้นลงโค้ง S เยอะมากโค้งเยอะมากโค้ง22โค้งอ่ะ
ผมได้ยินว่าคุณสองคนมีปัญหาอะไรกันเหรอฮะ
อ๋อ
คุณแพทริกกับคุณมาริโอมีปัญหากันเหรอฮะ
ไม่มีหรอครับไม่มีครับแค่
แพทริกแซงไม่รอเพื่อนรอฝูงเลย โอ้โห
นะฝรั่งก็อธิบาย เสร็จแล้วมึงไปหย่อนตูดลงไปนะไอ้สตาร์ทตรงไหนก็ไม่รู้ ยังไม่ทันจะเข้าใจเลยไอ้ไปมึงไปเลยกูก็ไอ้ไปแล้วเหรอไป คือไอ้แพทริกไอ้มาริโอหมอโดมก็แซงไปกูคิดในใจมึงรีบมึงไม่มาตั้งแต่เมื่อวานวะไปเลยขอให้มึงมีความสุขกูก็ไป เลยจบแล้วที
Stage นี้แบบมันกว่าอันอื่นอ่ะเออผมว่าอันนี้มันสุดละเฮ้ยผมว่าเปลี่ยนล้อมันสุด
ยอดครับพี่โอ Thank you สุดยอดครับ หาปิดคลิปให้ผมหน่อยครับนะ
ยังเช้าอีกเหรอเปิดก็ให้เปิดให้ปิดก็จะให้ปิดให้ด้วยเหรอวันนี้กิจกรรมทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตลอดทุก stage ทุกสถานีที่เราไปทำกิจกรรมมันมาเขาก็จะมีการเหมือนแข่งกันหน่อยๆปรากฏว่าทีมไทยเราขึ้นโพเดียมรางวัลที่2กับรางวัลที่1ก็โอเคถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณมิชลินมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าคลิปนี้ก็อย่างที่บอกก็คือว่าเพื่อนจะได้เห็นเยอะๆฝากกดแชร์ด้วยนะฮะกดไลค์ด้วยนะครับ พอแล้วไหมอ่ะ กด Subscribe ด้วยนะฮะกด2ทีเลยกดครั้งแรกแล้วก็กดย้ำอีกทีไม่ได้กดทีเดียวก็พอหนุ่ยพงศ์สุขคุณควรจะมาทำเรื่องพวกนี้แทนนะโอเคผมจะปิดรายการแบบหนุ่ยพงศ์สุข โอเค ครับผมโอเค ตังค์ก็ไม่ได้แม่งเอามาใช้เนี่ย อ้าวคัดไปแล้วเหรอโถ่เอ้ยอะไรวะ